Hello World สวัสดีครับ ผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ นี่ก็อีกกับเกม ROV นะ Off กับรายการ ROV เจมส์พาเกลือนะครับผมนะซึ่งจะเป็นพาเกลือนั้นก็โปรดติดตามในคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับพาเกลือครั้งนี้นะครับผมเนาะก็เป็นวงแหวนยอดมนุษย์นั่นเองก็คือคัมภีร์ยอดมนุษย์นั่นแหละครับผมเนาะโดยตอนนี้ผมเก็บสะสมครบเจ็ดวันแล้วแล้วก็เล่นเกือบทุกๆครั้งนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีหนึ่งร้อยสามสิบกว่าอันก็เป็นได้นะครับผมเนาะโดยนะครับผมอยู่ตามหน้านี้ครับผมระยะเวลาครับจนถึงอ่าจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับมีโอกาสที่จะได้เอฟเฟกต์ถาวรอีโมจิถาวรและโปรไฟล์ถาวรนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าอัตราการ drop จะกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมตอนที่ผมอ่านคร่าวๆดูนะครับก็ยังพอได้นะเอออัตรา drop ยังพอได้นะครับผมเนาะ รายละเอียดนะครับผมเนาะโดยนะผมจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอิโมจินะผมถาวรท่าเต้นถาวรเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์สังหารและเอฟเฟกต์วิ่งถาวรแล้วก็รูปโปรไฟล์อันนี้แจกฟรีนะครับถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่าผม <laughs> ได้มานะครับผมนะแจกฟรีแล้วก็มีเช่านะครับผมของเซเว่นและกับฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับผมเนาะ อัตราการ drop นะครับผมเนาะเดี๋ยวขอกดสักแป๊บหนึ่งนะผมอัตราการ drop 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 ครับผมโอเคยอดวงแหวนยอดมนุษย์นะครับผมอีโมจิถาวรหรือเอฟเฟกต์ถาวรจะมีโอกาสที่ สิบสามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ อีโมจิหนึ่งวันหรือเอฟเฟกต์หนึ่งวันเนี่ย โอกาส drop สามสิบสามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์บัตรเช่าหรือ skin สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และคัมภีร์ยอดมนุษย์ชิ้นส่วนฮีโร่และชิ้นส่วนอื่น สี่สิบเอ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเนาะก็ยังพอได้นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์นะ โอเคครับเพื่อเราเสียเวลาผมเราจะทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวมีหกสิบหกนะครับผมเนาะเนื่องจากว่าเพื่อนผมแม่ง ไปสุ่ม จากหนึ่งร้อยสามสิบเหลือหกสิบหกอันยังดีนะยิ่งเหลือนิดๆหน่อยๆโอเคไม่เป็นไร สุ่มเลยแล้วกันนะครับผมห้าครั้งนะครับผมยี่สิบห้าคัมภีร์นั่นเองนะครับผมยันแรกนะครับผมที่ผมจะทำนะครับผมเนาะก็จะเป็นยัน ยันอะไรดีวะยันจิตเตต่อแล้วกันนะ เอาอะไรก็ได้ครับผมส่วนรูปโปรไฟล์ผมได้แล้วนะครับผมถาวรเลยนะครับโอ้เอฟเฟกต์สวยจังเลยนะครับ <laughs> ในของไอของรูปโปรไฟล์นะครับผมโอเคครับสาม สอง หนึ่ง ปุ้งโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยได้มาสามอันนะครับผมอันนี้เป็นเช่าไหม ปุ่มเช่าหนึ่งวันปุ้มเช่าหนึ่งวันและปุ้มเช่าหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมเนาะ ไม่เป็นไรครับ สุ่มต่อครับผมจากวันนี้ครับผมไปครับผมปุ้มยันจิตเตี้ยต่อไปเลยนะครับผมขอให้ได้ถาวรนะสาธุสาธุนะครับสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมีตอนที่สองอีกนะสำหรับเอฟเฟกต์ ยอดมนุษย์นะครับผมนะเดี๋ยวมีรอบสองช่วงท้ายๆหลังโอ้โหทำไมมันได้มาเยอะจังเลยครับพี่ อันนี้ครับอ่าวิ่งก่อนนะปุ้มโอเคเอฟเฟกต์หนึ่งวันปุ้มเอฟเฟกต์หนึ่งวันปุ้มเอฟเฟกต์หนึ่งวันแล้วก็เอฟเฟกต์หนึ่งวันนั่นเองนะครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ สุ่มทีละอันก็ได้เว้ยปวดหัวไปครับผมสามสองหนึ่งโป้งโอ้โหชิ้นส่วน รูนนั่นเองไปครับผมอันที่สองโป้งโอ้โหสองร้อยครับผมจะบ้ากะละมังครับเอายันนี้ครับยันที่ผมชอบมากที่สุดคือยันตู่นั่นเองครับไปดีกว่าครับผม ไปครับสามสองหนึ่งไม่ผมไม่ได้การเมืองนะอันนี้แค่เขียนเฉยๆคำๆเฉยๆครับ ว้าว F ไม่ใช่เอฟเฟกท่าเต้นครับผมโอ้โหยังดีที่คุ้มยังดีที่คุ้มยังดีที่คุ้มครับโอเค ยังดีที่คุ้มนะครับผมเนาะ โอเคครับก็สิ่งที่ได้มาครับผมก็มีเช่านะครับผมเอฟเฟกเช่านะครับแล้วมีรูปโปรไฟล์เนี่ยที่ผมบอกไปนะครับว่าเพื่อนผมไปสุ่มนะผมมันกวนกวนนะผมอยากให้ผมบอกไว้เลยว่าผมจะสุ่มก็สุ่มไปครึ่งอันนะผมไม่เป็นไรครับโอเคครับผมเป็นท่าเต้นดาวแห่งความยุติธรรมของเซเว่นนั่นเองของฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับผมเนาะดูเหมือนว่าถ้าตอนท้ายๆหลังเนี่ยอาจจะเป็นอ่าอาจจะเป็นของ อันนี้ปะ ไม่สิอาจอาจจะเป็นอาจจะเป็นของอุลตร้าแมนของไอตัวเดียวมาก็ได้นะครับผมเนาะไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวเราค่อยดูแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับใครนะผมชิ้นส่วนนะของฟลอเรนติโนที่ใครยังไม่ครบนะผมเนาะก็มาส่งในคอมเมนต์ได้นะผมว่าเออขอ แจกโค้ดมาจะมาใครจะได้ชิ้นส่วนนะผมแจกโค้ดได้เลยนะผมโดยที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสในชุมชนละกันนะสำหรับอุลตร้าแมนเซเว่นนั่นเองนะครับผมนะใครที่จะบริจาคให้ผมนะครับผมนะนะตอนนี้ขาดสามอันคือดาบสเปเชียมบอกปอกดาบสเปเชียมแล้วก็สลักเกอร์นะผมสามอันนี้ผมขาดนะผมมาให้ผมโพสผมได้ใน Facebook แฟนอ่า Facebook ส่วนตัวผมนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคผมสำหรับ อาร์ วี เจ พาเกลือนะครับผมอาจจะคลิปสั้นไปหน่อยนะครับผมก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด Subscribe ได้กดกดแจ้งเตือนเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับ See you again next time บ๊ายบายครับผมสำหรับ อาร์ วี เจ พาเกลือข้างหน้านะผมนะ เตรียมพบกับข้างหน้านะครับเรียวมะอุลตร้าแมนนะผมราคา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คูปองดูซิว่าคลิปหน้าผมจะเกลือจะเจ๊งหรือว่าไม่เจ๊งนะครับผมเนาะโอเคบ๊ายบายครับ See you again next time ครับ